Deck Black Magician of Black Chaos จอมเวทมนต์ดำแห่งกลียุค เป็น archetype เผ่าจอมเวทธาตุมืดมีออกมาให้เห็นครั้งแรกจากภาค Duelist Kingdom เป็น deck สายพิธีกรรมฟิวชั่น Ace Monster ของ deck นี้เรียกได้ว่าเป็นมอนพิธีกรรมอีกใบที่ออกแบบมาได้เท่จัดๆ ดูลึกลับดูทรงพลังแต่ดันไม่มีเอฟเฟกต์แนวทางการเล่นช่วงนี้จึงต้องเน้นไปที่การทำ fusion set board เป็นหลักเล่นคู่กับทีม Black Magician ไปก่อน ระหว่างรอของเสริมจากชุด Chaos Origin คะแนนความว้าวอูของเสริมใหม่น่าเล่นมากสายพิธีกรรมกำลังจะเล่นได้แล้วเต็ม10และที่เห็นอยู่นี่คือ decklist คร่าวๆของเราใน EP ที่ 188 รอบนี้เราจะเปิดด้วย Extra Deck กันก่อน เริ่มกันที่ชนกลุ่มน้อยครับ Mesma Necromancer เมื่อการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบลิงก์เราสามารถหยิบ monster เวล 5 หรือสูงกว่าที่เป็น monster เผ่าจอมเวทธาตุมืด จากสุสานขึ้นมือเราได้เลย แต่เราจะไม่สามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์การ์ดใบนั้นได้เอฟเฟกต์ที่ 2 ก็คือสามารถส่งเวทหรือกับดักจากมือ หรือ field ลงสุสานเพื่อทำการ normal summon monster เผ่าจอมเวทออกมาได้เลย Chaos Angel ใส่มา 1 ใบ การอัญเชิญ synchro การ์ดใบนี้เราสามารถใช้ monster ธาตุแสงหรือธาตุมืด ถือว่าการ์ดนั้นเป็น tuner ได้ และเอฟเฟกต์ของการ์ดนี้จะเพิ่มขึ้นตามธาตุของ monster ที่ถูกนำมาอัญเชิญ synchro การ์ดใบนี้ ถ้าเป็นธาตุแสง monster synchro ทุกใบจะไม่รับผลเชี่ยอะไรเลยจากเอฟเฟกต์ monster อีกฝั่ง ถ้าเป็น monster ธาตุมืด มอนของเราทุกใบจะไม่ตายจาก battle และสุดโหดประจำ deck ครับ Dragon Master Magia ใน art เป็นรูป Blue Eye สามหัวถูกขี่ด้วยลูกพี่ Black Chaos ของเรา เอฟเฟกก็คือถ้าการ์ดใบนี้ที่เราควบคุมออกจาก field โดยการ์ดอีกฝั่ง สามารถอัญเชิญพิเศษการ์ดติดชื่อ Blue Eye Monster หรือ Black Luster Soldier ที่เป็นมอนพิธีกรรมจาก Extra Deck หรือสุสานเรียกออกมาได้เลย เมื่ออีกฝั่งสั่งใช้งานการ์ดหรือเอฟเฟกต์ Quick Effect negate ทำลายได้ โดยการสั่ง negate นี้จะใช้ได้ตามประเภทของการ์ด1ครั้งสำหรับ monster 1ครั้งสำหรับเวท 1 ครั้งสำหรับกับดัก Quintet Magician ใส่มาเผื่อได้ใช้ วัตถุดิบคือ monster เผ่าจอมเวท 5 ใบ ถ้าการ์ดใบนี้อัญเชิญฟิวชั่นโดยใช้ monster เผ่าจอมเวทที่มีชื่อต่างกัน เราสามารถบึ้มการ์ดทุกใบใน field อีกฝั่งได้ การ์ดใบนี้ที่อยู่ใน field ไม่สามารถถูกสังเวย หรือถูกนำไปเป็นวัตถุดิบฟิวชั่นได้ อีกทั้งจะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกต์ Timaeus the United Magical Dragon หลังจากที่การ์ดใบนี้อัญเชิญแบบพิเศษ การ์ดใบนี้จะไม่รับผลเชี่ยอะไรเลยจากการ์ดจนกว่าจะจบ turn ถัดไปของเรา ถ้าการ์ดใบนี้ battle ในช่วงการคำนวณ damage สามารถเพิ่มพลังการ์ดใบนี้ 100 ตามจำนวนการ์ดเวทในสุสานหรือที่อยู่ใน Remove Zone ในช่วง turn อีกฝั่ง Quick Effect สามารถทำลายเวทหรือกับดักใน field ได้ 1 ใบ Grapha Dragon Overlord of Dark World เมื่ออีกฝั่งสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ monster หรือสั่งใช้งานการ์ดเวทหรือกับดักปกติ ในขณะที่เรามีการ์ดในมือ เราสามารถเปลี่ยนเอฟเฟกต์นั้นเป็นผู้เล่นฝั่งตรงข้ามทิ้งการ์ดบนมือ1ใบ และแพ็กเกจอิ่มคุ้มของ Super Polymerization ครับ มี Predaplant Typho Velotum Starving Venom Fusion Dragon Garura Wings of Resonant Light Mud Dragon of the Swamp และ S Monster ใบใหม่ Black Magician of Destruction ดูหน้าก็รู้ครับว่าเฮียแกเป็น Black Magician of Chaos แต่มันดันไปเป็นของเสริม Black Magician สายปกติ ใบนี้ต้องอัญเชิญแบบฟิวชั่น หรือไม่ก็special จาก Extra Deck ได้เลยโดยการ Remove Monster เวล 6 หรือสูงกว่าธาตุมืดที่เป็นเผ่าจอมเวท ใน turn ที่มีการสั่งใช้งานเอฟเฟกต์เวท เมื่อการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบพิเศษ เราสามารถ search Black Magician หรือการ์ดหนึ่งใบที่ติด text Black Magician จาก deck ขึ้นมือ การ์ดใบนี้จะมีชื่อเป็น Black Magician ในขณะที่อยู่ใน field หรือสุสาน Master of Chaos เมื่อการ์ดใบนี้อัญเชิญฟิวชั่น สามารถ target monster ธาตุมืดหรือแสงจากสุสานของเรา เรียกออกมายืนยิ้มได้เลย เราสามารถสังเวย monster ธาตุแสงหรือธาตุมืด เพื่อทำการ remove monster ทุกใบของอีกฝั่ง ถ้าการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบฟิวชั่น ถูกทำลายจาก Battle หรือการ์ดเอฟเฟกเราสามารถ target การ์ดเวทในสุสานหนึ่งใบหยิบขึ้นมือได้เลย Red Eye Dark Dragoon ลูกพ่อ การ์ดใบนี้ไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกและผู้เล่นทั้งสองฝ่ายไม่สามารถ target การ์ดใบนี้เป็นเป้าเอฟเฟกได้ ในช่วง main phase สามารถทำลาย monster อีกฝั่งหนึ่งใบที่เขาควบคุม และยิง damage ไปหาอีกฝั่ง เท่ากับพลังโจมตีตั้งต้นของการ์ดใบนั้นหนึ่งครั้งต่อ turn เมื่อมีการ์ดหรือเอฟเฟกสั่งใช้งาน Quick Effect ทิ้งมือหนึ่งเพื่อ negate ทำลายและเพิ่มพลังให้การ์ดนี้ 1,000 Black Magician of Dragon Knight การ์ดใบนี้จะมีชื่อเป็น Black Magician ในขณะที่อยู่ใน field หรือสุสานตราบเท่าที่การ์ดใบนี้หงายหน้าในสนาม แผงหลังของเราจะไม่ถูกทำลายจากเอฟเฟกและจะไม่ถูก target จากเอฟเฟกอีกฝั่ง Black Paladin เมื่อมีเวทสั่งใช้งาน Quick Effect ทิ้งหนึ่งเพื่อ negate การสั่งใช้งาน หลังจากนั้นทำลายมันทิ้งไป ไม่จำกัดหนึ่งครั้งต่อ turn ด้วย และเอฟเฟกต์สุดท้ายคือเพิ่มพลัง 500 ตามจำนวน monster เผ่ามังกรใน field หรืออยู่ในสุสาน และต่อไปเป็น main deck ครับ เริ่มกันที่การ์ดกับดักมี Eternal Soul ยัดมา 1 ใบ เอฟเฟกต์ใบนี้ช่วยในการอัญเชิญแบบพิเศษ monster Black Magician จากมือหรือสุสานได้ 1 ครั้งต่อ turn The Gates of Timaeus Target Black Magician หรือ Black Magician Girl สับเข้า deck เพื่อเรียกฟิวชั่น 1 ตัวที่มี Black Magician หรือ Black Magician Girl ติดอยู่ในวัตถุดิบ แต่การ์ดใบนั้นจะถูกรีมูฟทิ้งไปในช่วง End Phase ของ turn ถัดไป Secret of Black Magic ใช้เอฟเฟกต์ใดเอฟเฟกต์หนึ่ง 1 อัญเชิญฟิวชั่นจาก Extra Deck โดยใช้ monster จากมือ field โดยหนึ่งในวัตถุดิบนั้นต้องมี Black Magician หรือ Black Magician Girl อยู่ เอฟเฟกต์ให้เลือกอย่างที่ 2 ก็คือทำการอัญเชิญพิธีกรรม เรียกออกมาจากมือเราได้เลยโดยการสังเวย monster จากมือหรือ field หนึ่งในนั้นต้องมีวัตถุดิบเป็น Black Magician หรือ Black Magician Girl จ่ายเลเวลให้มันเท่ากัน เรียกออกมาได้เลย Chaos Scepter Blast ถ้าเราควบคุมมอนสเตอร์เวล 8 หรือสูงกว่าที่เป็นมอนสเตอร์เผ่าจอมเวททำการรีมูฟการ์ด1ใบแบบเซตคว่ำและเอฟเฟกที่ 2 ก็คือถ้าการ์ดใบนี้ที่อยู่ในแผงหลังถูกทำลายโดยการ์ดอีกฝั่ง เราสามารถอัญเชิญแบบพิเศษ Magician of Black Chaos หรือ Black Magician of Chaos จาก deck โดยไม่ต้องสนใจเงื่อนไขการอัญเชิญ Super Polymerization ยัดมา 3 ใบ Magical Dimension ถ้าเราควบคุมมอนสเตอร์เผ่าจอมเวท target มอนสเตอร์ 1 ใบที่อยู่ใน field เราสังเวยใบนั้น เพื่ออัญเชิญแบบพิเศษมอนสเตอร์เผ่าจอมเวทจากมือ หลังจากนั้นทำการทำลายมอนสเตอร์ 1 ใบใน field Black Magician Circle เมื่อการ์ดใบนี้สั่งใช้งานดู top deck 3 ใบเพื่อทำการโชว์1และทำการหยิบการ์ด 1 ใบที่เป็น Black Magician หรือการ์ดเวทกับดักที่ติด text Black Magician หยิบขึ้นมือได้เลย หลังจากนั้นเรียง top deck ตามกำลังศรัทธา ปิดท้ายด้วยเอฟเฟกต์ Remove การ์ด1ใบใน field ได้เลย ถ้า Black Magician ถูก Normal หรือ Special ลง field Lair of Darkness ใบนี้เอามาเป็น Engine ในช่วง End Phase 1ครั้งต่อ turn ทำการปั๊มโทเค็นลง field ของเจ้าของ turn ตามจำนวนการสังเวยที่เกิดขึ้นใน turn นั้น 1 ครั้งต่อ turn ถ้าเราจะทำการสังเวยมอนสเตอร์ที่เราควบคุมเพื่อสั่งใช้งานเอฟเฟกต์เราสามารถทำการสังเวยมอนสเตอร์ธาตุมืดใน field ผู้เล่นฝั่งตรงข้ามได้ ถึงแม้เราจะไม่ได้ควบคุมมันก็ตาม Preparation of Rites ทำการ search มอนสเตอร์เลเวล 7 หรือต่ำกว่าที่เป็นมอนสเตอร์พิธีกรรมจาก deck ขึ้นมือ ฟิวชั่นยัดมา 3 ใบ ไม่คิดว่าจะได้ยัด 3 ใบนะครับ ใบนี้มันดูไร้ประโยชน์มากๆ แต่มันก็ลงตัวเกินคาดครับ เราจะเอามาทำการฟิวชั่นเป็น Dragon Master Magia และ Ace Monster ประจำ deck Magician of Black Chaos ไม่มีเอฟเฟกต์เหี้ยมเลยเลยการ์ดใบนี้ไม่รับ skill drain Illusion of Chaos สามารถโชว์การ์ดใบนี้จากมือ เพื่อทำการ search Black Magician หรือการ์ดที่ติด text Black Magician จาก deck ขึ้นมือที่ไม่ใช่มอนพิธีกรรม หลังจากนั้นเอาการ์ดหนึ่งใบในมือของเราไปวางไว้ top deck เมื่อฝั่งตรงข้ามสั่งใช้งาน Monster Effect ในขณะที่การ์ดใบนี้อยู่ใน field เราสามารถเอาการ์ดใบนี้ขึ้นมือเพื่อทำการอัญเชิญแบบพิเศษ Black Magician จากสุสานของเรา และหลังจากนั้น negate การสั่งใช้งาน Black Magician of Chaos ในช่วง End Phase ถ้าการ์ดใบนี้ Normal หรือ Special เราสามารถหยิบเวทหนึ่งใบจากสุสานขึ้นมือ ถ้าการ์ดใบนี้ทำลายมอนสเตอร์อีกฝั่งจาก Battle ได้หลังจากการคำนวณ damage ทำการ remove monster อีกฝั่งใบนั้น การ์ดใบนี้ที่จะออกจาก field จะถูก remove แทน Apprentice Illusion Magician อัญเชิญแบบพิเศษการ์ดใบนี้จากมือได้โดยการทิ้งมือหนึ่ง ถ้าการ์ดใบนี้ normal หรือ special สามารถ search Black Magician จาก deck ขึ้นมือ ระหว่างการคำนวณ damage ถ้ามอนสเตอร์ธาตุมืดเผ่าจอมเวทของเรา battle มอนอีกฝ่าย Quick Effect ทำการส่งการ์ดใบนี้จากมือหรือ field ลงสุสานเพื่อปั๊มพลังโจมตีป้องกันให้กับมอนของเรา 2,000 Arima the Wick Warden สามารถทิ้งใบนี้เพื่อ search Lair of Darkness จาก deck ขึ้นมือ 1 ครั้งต่อ turn สังเวย monster ธาตุมืดเพื่อจั่วการ์ด1ใบ ถ้าหากเราสังเวยเป็น monster ธาตุมืดใบอื่น เราสามารถทำการ search การ์ด1ใบขึ้นมือแทนได้ เป็น monster ที่เป็นธาตุมืด พลังป้องกัน 2,000 หรือมากกว่า มันเป็นอะไรที่ลงตัวมากๆครับ เราสามารถใช้ใบนี้ search เป็นไอเจ้า Illusion of Chaos ได้ Magician Rod เมื่อการ์ดใบนี้อัญเชิญแบบปกติ เราสามารถ search เวทหรือกับดักจาก deck ที่ติด text Black Magician ขึ้นมือได้ ในช่วง turn อีกฝั่ง ถ้ามีเวทหรือกับดักสั่งใช้งานในขณะที่การ์ดใบนี้อยู่ในสุสาน เราสามารถสังเวย monster เผ่าจอมเวทเพื่อนำการ์ดใบนี้ขึ้นมือ The Dark Hexil Fusion ใบนี้ของโคตรดี ทำการสังเวย monster เพื่ออัญเชิญ monster fusion ธาตุมืดจาก Extra Deck ได้เลย เราสามารถเอาใบนี้ไปเล่นคู่กับ Lair of Darkness ได้ monster ที่สังเวยจะไม่ใช่แค่มอนใน field เราแล้ว Hexil สามารถเป็นวัตถุดิบแทนใบไหนก็ได้1ใบ หมายความว่าเราสามารถเอาไปเรียกเป็นกาฟาโอเวอร์ลอดได้โดยการจับแดก monster ฝั่งตรงข้ามเป็นอีก engine ที่ท่านเทพชอบมากๆ Maxx C ยัดมา 1 ใบ Dimension Conjurer เมื่อการ์ดใบนี้ normal หรือ special สามารถ search Magical Dimension จาก deck หรือสุสานขึ้นมือ ต่อไปเอฟเฟกที่ 2 คือเมื่อการ์ดใบนี้ถูกส่งลงสุสานจาก Monster Zone เราสามารถจั่วการ์ดตามจำนวน monster เผ่าจอมเวทที่เราควบคุม หลังจากนั้นทำการส่งการ์ดจากมือของเรากลับเข้าไปใน deck ตามจำนวนการ์ดที่จั่วมา Magician Soul เราสามารถส่งการ์ดเวทหรือกับดักจากมือหรือ field ลงสุสานเพื่อจั่วการ์ดตามจำนวนที่เราทิ้งไปสูงสุด 2 ใบ เมื่อการ์ดใบนี้อยู่ในมือ เราสามารถส่ง monster เวล 6 หรือสูงกว่าที่เป็นเผ่าจอมเวทจาก deck ลงสุสานเพื่อใช้เอฟเฟกต์ใดเอฟเฟกต์1 1 special การ์ดนี้ 2. ส่งการ์ดใบนี้ลงสุสานเพื่อทำการอัญเชิญแบบพิเศษ Black Magician หรือ Black Magician Girl จากสุสานและปิดท้ายด้วย Black Magician Alternate Art โคตรที่จะหล่อเท่ฉลองครบรอบ 4 ปี หลังจากนี้จะเป็นการ duel 5 ตาติดไปดู replay กันเลย มาครับกับเกมที่ 1 ของเราในรอบนี้ท่านเทพได้เริ่มก่อนฝั่งตรงข้าม เราจะทำการโชว์แสงยานุภาพให้อีกฝั่งได้ดูว่า deck ของเรามันโหดขนาดไหนทำการเรียกเป็น Dimension Conjurer search หนึ่งขึ้นมือเป็น Magical Dimension หลังจากนั้นก็ทำการขึ้นเป็น Apprentice Illusion Magician กันต่อไปฝั่งตรงข้ามก็ไม่รอช้าเปิดด้วย Maxx C ทางฝั่งของท่านเทพก็เปิดด้วย Magical Dimension กันไปครับทำการเรียกออกมาเป็น Black Magician of Black Chaos search หนึ่งขึ้นมือด้วยเอฟเฟกของ Apprentice ใช้เอฟเฟก Conjurer เปลี่ยนมือ หยิบได้เป็น Preparation of Rites เปิดด้วย Preparation of Rites แล้วก็เปิดเป็น Illusion of Chaos กันต่อไป เตะหนึ่งใบกลับเข้าไปใน deck และเรียกออกมาเป็น Black Magician of Black Chaos ใช้เอฟเฟกของ Destruction search หนึ่งขึ้นมือเราหยิบเป็น The Gates of Timaeus เซตหนึ่งจบ turn แต่เพียงเท่านี้ และในช่วง End Phase ท่านเทพก็ไม่ลืมที่จะเปิดด้วย Magician of Chaos หยิบเวทหนึ่งใบขึ้นมือเข้า turn ฝั่งตรงข้ามครับทีนี้ ฝั่งตรงข้ามก็เล่นเป็น Sky Striker ทางเราก็ไม่รอช้าทำการแปลงร่างให้กับ Destruction เรียกออกมาเป็น Fusion Monster Black Paladin เรียกออกมายืนยิ้มและเฮียแกก็ทำการ search ขึ้นมือกันต่อไปเป็น Sky Striker Mobilize Linkage เรียกออกมาเป็นน้องโรเซ่ขึ้นลิงก์หนึ่งกันต่อไป อัญเชิญเป็น Sky Striker Ace คางการิขึ้น chain หนึ่งคาการิ chain สองโรเซ่หยิบหนึ่งขึ้นมือเป็น Mobilize Engage หลังจากนั้นก็ขึ้นเป็นลิงก์สองกันต่อครับเป็น Sky Striker Ace คาเมเลียใช้งานเอฟเฟกของคาเมเลียโม่หนึ่งใบเปิดด้วย Engage ทางฝั่งของทันเทพก็ไม่รอช้า chain สวนด้วยแบ็คพาลาดินทำการ negate กันไป และเฮียแกก็ขึ้นเป็นลิงก์หนึ่งกันต่อเป็นน้องไฮยาเตะเข้าสู่ Battle Phase ตีมาด้วยน้องไฮยาเตะเปิดด้วยน้องไฮยาเตะโม่หนึ่งกันต่อไป หลังจากนั้นก็เปิดเป็น link gauge ทางท่านเทพก็ทำการ negate กันในทันทีทันใด แต่เฮียแกก็มีใบที่2ครับขึ้นเป็น chain 3เป็น link gauge อีกรอบเราก็ขึ้นเป็น chain 4ด้วยแบ็คพาลาดินทำการ negate อีกฝั่งนี่แค่ตักเตือน เขาจะหวั่นใจบ้างไหมเจอมอนที่โหดขนาดนี้ ฝั่งตรงข้ามก็ทำได้แค่เซตการ์ด2ใบและขึ้นเป็นลิงก์หนึ่งเป็น Prototype Sky Striker Ace อามัตสึ turn end เข้าสู่ turn ที่ 3 ของเรา ในช็อตนี้ก็เข้า battle phase ไปเลยตีด้วย Black Magician of Black Chaos ฝั่งตรงข้ามก็เปิดไปด้วย Prototype ทำให้เรารีด damage ได้แค่ 2,800 เท่านั้นจบ turn แต่เพียงเท่านี้ เข้าสู่ turn ที่ 4 ของฝั่งตรงข้ามเฮียเกยอมสละอิเวรี่เมเชสทิ้งไป เรียกเป็นลิงก์2 Sky Striker เข้าสู่ battle phase ตีมาด้วยน้องเซโร่แล้วก็จบ turn กันไปเลยเข้า turn 5 ของเราในช็อตนี้ ไม่มีอะไรให้ทำครับเข้า turn 6 อีกฝั่งเฮียเก search 1เป็นน้องเรเวอร์ชัน alternate art นี่คือผู้เล่น Sky Striker โดยเฉลี่ยรวยทุกคน alternate art เยอะมากทำการรุมตีมาที่เราและปิดฉากด้วย alternate art เวอร์ชันแวบๆเจ๋งครับเกม 1 และเป็นเกมที่ 2 ของเราในรอบนี้ได้เริ่มก่อนฝั่งตรงข้ามมือนี้ท่านให้มาด้วยความสวยงาม เราจะชิมลางด้วย Illusion of Chaos กันไปก่อนครับ ใบนี้ช่วยในการ search แต่ฝั่งตรงข้ามก็ขัดเป็นน้องอุระระ หลังจากนั้นก็เปิดด้วยฟิวชั่นเพื่อที่จะเรียกเป็น Master Magia แต่ก็โดนขัดไปก่อนด้วย Dominus Impulse ทั้งเราทำได้แค่เซต2จบ turn เป็น turn ของฝั่งตรงข้ามเฮียแกเล่นเป็น deck ปราการน้ำแข็งเรียกออกมาเป็นจอจิอุสอันเชิญ synchro เป็น S Monster แลนเซีย Ascental Dragon of Ice Barrier ทางฝั่งของเราก็ไม่รอช้าเมื่อมี monster เผ่ามังกรใน field อีกฝั่งทำการจับแดกด้วย Super Polymerization เรียกออกมาเป็น Red Eye Dark Dragoon ออกมายืนยิ้ม มึงซวยครับ มึงเจอกูฝั่งตรงข้ามก็ใช้เป็นเลนเซีย ที่เพิ่งจะลาโลกไปแบบไม่สมัครใจอัญเชิญเป็นตรีชูล่าใช้เอฟเฟกต์ตรีชูล่ากำลังจะ move monster ทางฝั่งของเราก็ขัดในทันทีทันใดด้วย Red Eye Dark Dragoon อีกฝั่งก็เซตหนึ่งจบ turn กันไปเลยเข้า turn ของเราเปิดเป็น Illusion Magician กำลังจะ search แต่ก็โดนคุมกำเนิดด้วยน้องอุระระกันไป ก้อนครับ เข้าสู่ battle phase ตีอีกฝั่งด้วยพลัง 4,000 point เฮียแกก็เปิดสวนด้วยการ์ดประกันน้ำแข็ง ทางของเราก็negate กันไปปั๊มพลังเป็น 5,000 ตีทะลุอีกฝั่ง ปล่อยให้เขา search 1ใบขึ้นมือกันไป จบ turn แต่เพียงเท่านี้ สภาพมือและบอร์ดของผู้เล่นทั้งสองฝ่ายในตอนนี้เรียกได้ว่าผอมแห้งแรงน้อยจริงๆ เป็น main phase turn 4นี้ฝั่งตรงข้ามก็ทำการรำ combo เท่าที่จะทำได้เรียกเป็นแดนเซียใบที่2 move การ์ด1ใบด้วยเอฟเฟกของสปีกเกอร์สเปโทเค็นใช้เอฟเฟกของ Mirror Mage สังเวย monster 1ใบกันไป แต่คุณพี่สังเวยแลนเซียไปทำพระแสงด้ามยาวอะไรครับ ปรากฏว่าที่เขาทำไปนั้นเพื่อจั่วการ์ด4ใบขึ้นมือครับ หาทรัพยากรขึ้นมือเพื่อรำกันต่อ เรียกออกมาเป็นซอสโซซูพรีมเซเวเรตเฉิงอิงกาจะลดพลังตรากูลของเราแต่โทษทีว่าน้องพรีมันโหดเกินไป เราก็เข้าสู่ battle phase ใน turn ที่ 5 ตีไปที่เฉิงอิงของฝั่งตรงข้ามจบ turn แต่เพียงเท่านี้ เป็น turn ที่ 6 อีกฝั่งทำการเรียกออกมาเป็นรีวิวเลอร์กำลังจะทิ้งหนึ่งสเปรย์เพื่อนแต่ก็โดนเราคาดครับเฮียแกก็เลยกดยอมแพ้กันไปก่อน ไปต่อกันที่เกม 3 ครับ ในรอบนี้ก็ยังคงได้เริ่มก่อนฝั่งตรงข้ามเช่นเคยเรียกเป็น Magician Rod มือนี้ท่านให้มาด้วยความสวยงามแปะเป็น Magical Circle ทำการเรียง top deck กันไป จากนั้นก็แปะเป็น Lair of Darkness ใช้เอฟเฟกของ Magician Soul ชุบ1เป็น Black Magician Alternate Art แจกฟรีครบรอบ 4 ปี หลังจากนั้นก็ขึ้นเป็น Synchro Monster ครับ เป็น Chaos Angel เอามากันตายให้กับ monster จาก Battle และซ้ำไปอีกทีด้วย The Gates of Timaeus อัญเชิญเป็น Master of Chaos สั่งใช้งานเอฟเฟก Master of Chaos ชุบ 1 ออกมา เรียกเป็น Magician Soul ใช้ Magician Soul ทำการจั่วการ์ด2ใบ แค่นั้นยังไม่พอเราจะทำการ Contact Fusion อัญเชิญเป็น Destruction ใช้เอฟเฟกของ Destruction search ขึ้นมือกันต่อไปเป็น Illusion of Chaos นี่มันโคตรโหดโคตรเท่โคตรอันตราย หลังจากนั้นก็ใช้เป็น Illusion of Chaos เตะหนึ่งขึ้นมือ search ขึ้นมือเป็น Illusion Magician แล้วก็เปิดด้วยการ์ดฟิวชั่นครับทำการอัญเชิญเป็น Ace Monster ประจำ deck ลูกพี่ Magician of Chaos ขี่ Blue Eye อัญเชิญออกมานอนยิ้มเพื่อความเป็นสิริมงคล จบ turn แต่เพียงเท่านี้เข้า turn ฝั่งตรงข้ามเฮียแกเรียกออกมาเป็น Magician Robe เราก็บอกได้เลยครับว่ามันจบแล้วยูกิสาย Magician pure ๆ หรือจะสู้สาย Black Magician Chaos ทำการเปลี่ยน position ของมาเกียและหลังจากนั้นเน็ตของฝั่งตรงข้ามก็หลุดกันไปก่อนครับ และเป็นเกมที่ 4 ของเราครับในช็อตนี้เราได้เริ่มก่อนชาวบ้านชาวช่อง เรียกออกมาเป็นอาริมากำลังจะจั่วหนึ่งใบ แต่ก็โดนขัดด้วยน้องอุระระของฝั่งตรงข้าม ในช็อตนี้ทางเราก็ทำได้แค่เซตหนึ่งเป็น Chaos Scepter Blast ตัดภาพมา turn 2ครับ อีกฝั่งก็เซตหนึ่งจบ turn เหมือนกัน เหมือนว่าจะเป็นช่วงลองเชิงกันไปก่อน turn ที่ 3 จั่วไพ่ครับ มือนี้ท่านให้มาด้วยความสวยงามเปิดด้วยฟิวชั่นอัญเชิญออกมาเป็น Ace Monster ประจำ deck Dragon Master มาเกียมึงซวยครับมึงเจอกูใครเห็นก็ว่าตาย กับบอร์ดในเกียรติ3ครั้งเน้นๆ อย่างแกจะเอาอะไรมาชนะฉัน เป็น turn ที่ 4 อีกฝั่งทำการ normal เป็น Galaxy Summoner special เป็น Vanisher ใช้เฟก Vanisher เราก็ไม่รอช้าสวนด้วย Master Magia แต่มาเกียของเราก็ดันซวยเชดโดนสวนด้วย Ghost Ogre and Snow Rabbit Fusion เวล 12 สุดโหดของข้าพเจ้า ต้องลาโลกไปแบบไม่สมัครใจด้วยอีหนูเวล 3 เวนจริงๆ เข้าสู่ turn ที่ 5 ทางฝั่งของเราก็เปิดเป็น Black Magic Circle ปรากฏว่ามือไม่ดี ใน turn ที่ 6 นี้ก็เลยต้องรับสภาพดูฝั่งตรงข้ามลำ combo อัญเชิญเป็น Galaxy Photon Dragon ใช้เอฟเฟก search 1ขึ้นมือ แปะ Galaxy Hundred ใช้เอฟเฟก Photon Jumper search 1เป็น Galaxy Trance ใช้เอฟเฟก Trance จ่าย point ไป 2,000 special มอนกันอย่างเมามัน หลังจากนั้นขึ้นเป็น Star League Photon Dragon อัญเชิญแบบพิเศษ Galaxy Eye Photon Dragon ใช้เอฟเฟก Galaxy Hundred move 1เป็น Dragoon เข้าสู่ Battle Phase ครับ ไม่แพ้เกมนี้จะไปแพ้เกมไหน และลากันไปด้วยเกมที่ 5 ครับในช็อตนี้ท่านเทพทำการเรียกออกมาเป็น Magician Soul เปิดเป็น Preparation of Rites search ขึ้นมือกันต่อไป search เป็น Illusion special เป็น Apprentice ใช้เอฟเฟกของ Apprentice กันต่อ search 1ขึ้นมือเป็น Black Magician และทำการ Contact Fusion อัญเชิญเป็น Black Magician of Destruction แล้วก็เปิดด้วย Black Magic Circle กันต่อครับ search 1ขึ้นมือเป็น Gates of Timaeus โดยในระหว่างที่เราเปิดด้วยเอฟเฟกของ Black Magic Circle เปิด top deck ไป 3 ใบเราไปเปิดเจอเป็นฟิวชั่นครับ ท่านเทพก็เลยทำการเรียงฟิวชั่นเป็นใบที่ 1 ใช้เอฟเฟกของ Magician Soul กันต่อจั่ว1ใบ ใช้ monster 2 ใบเป็นวัตถุดิบเรียกออกมาเป็น Dragon Master Magia ออกมายืนยิ้มเซต1จบ turn แต่เพียงเท่านี้ นี่มันโคตรโหดโคตรเท่โคตรอันตราย เป็น turn ที่ 2 ฝั่งตรงข้าม deck ที่เฮียแกเล่นก็คืออาซามิน่าเปิดเป็นเวทความเร็วสูงทางเราก็ไม่รู้ว่า text อะไรแต่กู negate ไว้ก่อนละกัน จากนั้นเฮียแกก็เปิดด้วย Witch of the White Forest เอฟเฟกอะไรไม่รู้แต่เพื่อความ play safe เราก็จะเปิดเป็น The Gate of Timaeus ทำการ Contact Fusion อัญเชิญออกมาเป็น Red Eye Dark Dragoon อยู่ได้แค่ 2 turn เท่านั้น อยู่ได้แค่แป๊บเดียวก็เสียวได้ ฝั่งตรงข้ามเปิดเป็น d e v i l C The Witch ไว้ แต่ก็โดนเราขัดด้วยลูกพี่มาเกียครับ บอกได้เลยครับว่ามึงซวยครับ มึงเจอกูเซต3จบ turn เป็น turn ที่ 3 อัญเชิญออกมาเป็น Dimension Conjurer กำลังจะ search หนึ่งขึ้นมืออีกฝั่งก็ไม่รอช้าเปิดด้วย Debtor ด้วยความที่เอฟเฟกต์ negate ฝั่งเรามันเหลือๆครับ เราเลยทำการกด negate เล่นๆไป negate อาซามินาเดปเตอร์เข้าสู่ battle phase ตีด้วยลูกพี่ดรากูลย้ำไปอีกทีด้วยมาสเตอร์มาเกีย นิ่มตามเคย นี่มันโคตรโหดโคตรเท่โคตรอันตราย จบแล้วครับกับ deck Magician of Chaos ของเราเป็นอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดในยุคที่ Magician of Destruction เข้ามา เวอร์ชันต่อไปของ deck นี้จะเป็นยังไงก็ต้อง รอดูของเสริมที่จะเข้ามาใหม่นี้นะครับ มันเป็นอะไรที่น่าเล่นมากๆครับกับชุด Chaos Origin ขอบคุณทุกคนที่ดูกันมาจนถึงตอนนี้ด้วยครับ สุดท้ายท้ายสุดนี้จากกันไปด้วยรายชื่อของเหล่าคนดีในสังคมที่กดสมัครสมาชิกกันมา ท่านผู้เจริญเหล่านี้มาพร้อมกับสิทธิพิเศษมากมายไม่ว่าจะเป็นสติกเกอร์ที่คนหล่อเท่เท่านั้นใช้ได้เครดิตท้ายคลิป และสิทธิ์ในการเสนอ deck ในแต่ละเดือนในโพสต์ Exclusive ไว้เจอกันใหม่ EP ต่อไปขอให้ทุกวันเป็นวันพระใหญ่สาธุครับสาธุ
君を見つけた知らない場所で、静寂の中で君の声が聞こえた。砕けた夢の中で君を見つけた。流れるようなささやきの中で。